คู่ฟ้าคู่แผ่นดิน พระราชจริยวัตรของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถประทับอยู่ในใจของพระสงฆ์นิกรชาวไทยเสมอมา ทั่วทั้งผืนแผ่นดินไทยจากเหนือจรดใต้ มิมีที่ใดที่ร่มเงาแห่งความร่มเย็นและน้ำพระราชหฤทัยของพระองค์จะไปไม่ถึง ในคราวที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปในท้องถิ่นต่างๆเพื่อทรงดูแลทุกสุขของราษฎรและพระราชทานแนวทางในการแก้ไขปัญหาดินและน้ำซึ่งเป็นปัญหาใหญ่สำหรับเกษตรกรไทย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถมีพระราชภารกิจในอันที่จะช่วยเหลือครอบครัวชาวนาชาวไร่ในด้านสุขภาพอนามัยการศึกษา และที่สำคัญคือการส่งเสริมอาชีพเพื่อเพิ่มพูนรายได้ให้ในช่วงที่ว่างเว้นจากฤดูกาลเพาะปลูก ด้วยสายพระเนตรและพระวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลทำให้ทรงมองเห็นถึงความสามารถในเชิงศิลปะด้านต่างๆของชาวบ้านซึ่งแตกต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่น และได้ทรงนำมาฟื้นฟูฝึกฝนในโครงการศิลปาชีพ จากชุมชนหนึ่งสู่อีกชุมชนหนึ่งขยายไปทั่วประเทศ สามารถสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน และกลายมาเป็นสินค้าที่มีเอกลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่นในปัจจุบัน ไม่เพียงรายได้ที่เพิ่มขึ้นแต่ยังเป็นการอนุรักษ์ศิลปะไทยไว้ให้คงอยู่ทั้งยังนำชื่อเสียงมาสู่ประเทศไทยอีกด้วย ผืนป่าของไทยในอดีตที่เคยอุดมสมบูรณ์ได้ถูกบุกรุกแผ้วถางไปเป็นจำนวนมาก ส่งผลกระทบต่อปัญหาสภาพแวดล้อมเพิ่มมากขึ้นทุกขณะ เกิดปัญหาการขาดแคลนน้ำในการอุปโภคและบริโภค สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ จึงมีพระราชดำริให้ร่วมกันฟื้นฟูสภาพป่าดังพระราชดำรัสที่ว่า ถ้าเราสามารถร่วมกันจัดระบบได้ดี คนกับป่าก็คงจะอยู่ร่วมกันได้โดยไม่ต้องทำลายซึ่งกันและกัน และแผ่นดินที่เสื่อมโทรมผืนนี้ก็จะกลับคืนมาเป็นประโยชน์มหาศาลแก่พวกเรา โครงการป่ารักน้ำจึงเกิดขึ้นโดยมีพระองค์เป็นศูนย์รวมจิตใจ รณรงค์ให้ชาวบ้านร่วมกันปลูกป่าในพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะที่เป็นแหล่งต้นน้ำลำธาร พระราชดำริเกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติยังขยายผลเกิดเป็นโครงการต่างๆอีกมากมายเช่น โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ โครงการอนุรักษ์พันธุ์พืชและสัตว์ป่า พระองค์ทรงปล่อยสัตว์ป่าคืนสู่พื้นที่ป่าในหลายจังหวัดเช่นที่ภูเขียวจังหวัดชัยภูมิซึ่งอุดมสมบูรณ์เหมาะสมที่จะอนุรักษ์ไว้เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า และพัฒนาให้เป็นสวนสัตว์เปิดเพื่อการศึกษาและการอนุรักษ์ธรรมชาติต่อไป นอกจากนี้ยังรวมถึงการฟื้นฟูสภาพทะเลไทยเช่นโครงการปลูกปะการังและสร้างปะการังเทียมเพื่อให้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยและเพาะพันธุ์สัตว์ทะเล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ มีพระราชปณิธานที่มุ่งมั่นจะคืนและรักษาสภาพป่าไม้ซึ่งเป็นแหล่งทรัพยากรที่สำคัญของประเทศให้กลับคืนความอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง โดยที่พสกนิกรชาวไทยได้มีส่วนร่วมกันทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชนและชุมชนในท้องถิ่นนั้นๆพระองค์ได้พระราชทานแนวทางในการแก้ไขปัญหาโดยให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาและพัฒนาพื้นที่ป่าไม้ และได้พระราชทานธงพิทักษ์ป่าเพื่อรักษาชีวิตเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ชุมชนในหมู่บ้านที่ร่วมอนุรักษ์ป่าไม้ ความกันดารและระยะทางที่ห่างไกลมิใช่อุปสรรคสำหรับพระเมตตาและความห่วงใยในพระสกนิกรของพระองค์ มีพระราชดำริให้จัดทำโครงการพัฒนาพื้นที่ให้เป็นแหล่งผลิตอาหาร ซึ่งจะช่วยสร้างงานและสร้างรายได้ให้แก่ราษฎรและทหารกองหนุนอาสาสมัครที่อยู่บริเวณชายแดนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นรักถิ่นฐานและสามารถพึ่งพาตนเองได้ ด้วยพระวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล พระองค์ทรงเห็นถึงความสำคัญของการมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องของประชาชนต่อปัญหาการพัฒนาพื้นที่ทำกิน ประกอบกับประชากรทั่วโลกที่เพิ่มขึ้นทุกขณะ ทำให้นานาชาติต่างมองหาแหล่งผลิตอาหารที่คล้ายกับเป็นธนาคารอาหารสำหรับประชากรโลก พระองค์จึงทรงริเริ่มจัดทำโครงการฟาร์มตัวอย่างขึ้นแปดแห่งทั่วประเทศ โดยจ้างชาวบ้านมาทำงานในฟาร์มเป็นทั้งการสร้างอาชีพสร้างรายได้และเป็นการสอนชาวบ้านไปในตัวให้รู้จักวิธีการทำเกษตรอย่างมีประสิทธิผล และยังเป็นการเพิ่มผลผลิตให้มีมากขึ้นเพื่อสะสมสำรองไว้จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องอาหารการกินในอนาคต โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เป็นทั้งแรงใจให้แก่ผู้ซึ่งทำความดี เป็นแรงบันดาลใจให้คนไทยได้ตระหนักถึงคุณค่าของผืนแผ่นดินของศิลปะไทยที่งดงามและเป็นแรงหนุนให้ทุกฝ่ายร่วมมือร่วมใจกันพัฒนาประเทศ ด้วยการใส่พระราชหฤทัยในความเป็นอยู่ของประชาชนเป็นที่ประจักษ์แก่ชาวไทยและชาวต่างประเทศ พระราชจริยวัตรของพระองค์ตลอดระยะเวลาอันยาวนานได้ส่งความอบอุ่นสู่หัวใจคนไทยทั่วทั้งแผ่นดิน สมดังเป็นที่พึ่งของประชาชนอย่างแท้จริง ดลหกรอบเฉลิมพระชนพรรษา มิ่งมหามงคลวิมลศรี เย็นร่มดินร่มฟ้าเย็นธานี พระบารมีพระปรีชาคุณอานันต์ ขออัญเชิญคุณพระรัตนตรัย อำนวยพระพรชัยประเสริฐสรร เพื่อทรงพระเกษมสุขทุกวานวัน พระชนมายุยืนพันวัดสาเทิน